วงสรวงนะครับผม
ค่ะ
อ่าบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้ที่มีกับแสดง
วันวันนี้โชคดีนะคะว่าอากาศทุกคนเย็นกันหมดเลยนะคะแล้วก็มีการพวกเราทุกคนก็ตรวจ เอ ที เค กันแล้วเพื่อความปลอดภัยทั้งทีมงานและนักข่าวทุกคนนะคะก็ราบรื่นแล้วก็ บวงสรวงมาอย่างเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกปิติดีใจนะคะว่าละครก็ใกล้จะออกอากาศแล้วในเดือนมกราคมนี้ก็โอ้ก็ปลื้มนะคะ พี่คิงนะคะ
พี่คิงครับกับเรื่องนี้การันตีให้หน่อยว่าเออมันจะแบบฟินเวอร์เสิร์ฟขนาดไหนครับพี่
ครับจริงๆมันเป็นเคมีใหม่ๆนะครับสำหรับมันเป็นเคมีใหม่ๆสำหรับซีรีส์วาย เพราะว่ามันเป็นมันมีเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราลองมาดูกันว่าเอ่อความที่เป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ยเขาจะรักกันได้ยังไงเนาะมันก็เป็นเคมีใหม่ๆของเรื่อง
คาดหวังขนาดไหนเพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาก็สร้างกระแสไว้โอ้โหเยอะแยะเลยเหมือนกัน
ก็ ก็คาดหวังเนาะพี่ก้องเนาะ
คาดหวังกันจริงๆทำทุกเรื่องนะคะก็เหมือนเรามีลูกออกมาใหม่ทุกคนนะคะคือเราทำงานอะไรมาใหม่ๆมันก็เหมือนเราสร้างประติมากรรมใหม่ๆทุกครั้งแค่นั้นเองสองเรื่องที่ผ่านมามันก็เป็นประติมากรรมที่เสร็จแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกับสิ่งใหม่ๆที่เราสร้างมามันก็เหมือนออกลูกใหม่ก็อยากให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จก็อยากให้ทุกคนในเรื่อง โด่งดังแล้วก็มีงานต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนรับบทเป็นอ่า
เนาะ
ผู้ดันเต็มตัวในเรื่องของการสายวายพี่ก้อง
โอ้ต้องให้พี่คิงนะฮะพี่คิงกับน้องบอส
ให้พี่ก้องมากกว่า
ไม่หรอกค่ะก็ก็จริงๆก็ก็เราก็ได้ร่วมกันสามบริษัทก็น้องบอสพี่คิงพี่ก้องก็ถือว่าอยากทำในสิ่งที่แปลกใหม่
อืม ครับ
นะคะเราก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆยิ่งมันเป็นการสอนบทเรียนเนาะพี่คิงเนาะ
ใช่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 ครับ
ให้ได้บทเรียนใหม่ๆใช่ไหมครับพี่คิง
ครับมันก็เป็นโจทย์ใหม่ๆที่ผู้จัดเราปกติพวกพี่พี่ก้องจะจัดละคร prime time เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาทำซีรีส์วายเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอน้องรุ่นใหม่ได้ร่วมแสดงกับนักแสดงใหม่ๆนะครับแล้วก็ ออกมาพี่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจครับ
จริงๆพี่ชูเองก็ที่ร่วมกับเราด้วยนะครับพี่ชูดาภาเจเขตเขาก็
ครับ
happy นะเพราะก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยจากการทำโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คุยกันตลอดนะครับ
นะคะ บอสมีอะไรไหมคะลูก
อ่าพูดถึง
ได้เลยครับ
อ่าพี่บอส
<laughs> อ๋อครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ซีรีส์ โอเคครับดีใจครับที่ซีรีส์เรื่องผมกับผีในห้องก็เราคาดหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็จะรักซีรีส์เรื่องเรื่องนี้นะครับแล้วก็มันเป็นซีรีส์แนวใหม่นะครับที่อยากให้ทุกคนลองแบบเปิดใจลองดูกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่าคนกับผีเขาจะรักกันได้ยังไง แล้วก็เอ่อปลายทางอย่างเงี้ยครับมันจะไปกันทางไหนครับผม
ครับอ่าพูดถึงพระนายของเรื่องบ้างครับ
ได้แบบ
อ่ามา
อ่า
มามาพี่แจ๊ค
อ่ากับแลนครับผมอ่า
ครับผม
ประกบคู่กันครั้งแรกเลยครับเออตื่นเต้นไหม
ครับผม ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ
เออ
ตื่นเต้นที่แบบเป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับที่ได้เล่นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับพี่นัทด้วย
ใช่ครับ
ในเรื่องมันจะดียังไงบ้างครับผมไหนเล่าแบบ
ว่า
spoil spoil ฟังนิดนึง
ยังไงครับ
จริงๆในเรื่องนะครับเราว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่าครบรสมากๆแค่เปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ตื่นเต้นได้บรรยากาศของความเป็นหนังผีอยู่แล้วด้วยแล้วก็คือเรื่องของฉากแบบ love scene หรือว่าแบบฉากที่อะไรเงี้ยก็เยอะมากอีกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะว่าแบบเรื่องนี้มันแบบครบรสทุกอารมณ์จริงๆครับ
เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยได้สอนอะไรน้องด้วยไหมคะ
ก็จริงๆส่วนมากเป็นแบบสายให้กำลังใจแล้วก็แบบคอย support มากกว่า
นี่ค่ะพี่คิงเลยค่ะ พี่คิงเลยค่ะเลือกกันอยู่นานมากพี่คิงค่ะ
ครับเราก็
มีอะไรของน้องสอง
cast กันอยู่นานเลยครับเนี่ยครับแล้วเราก็ปรึกษากันสุดท้าย เราก็ลองเอาสองคนเข้ามา เวิร์กช็อปกันดูนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีเคมีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามกันครับว่าเคมีใหม่ๆนี้จะ จะทำให้คนดูรู้สึกฟินจิ้นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วในตัวจริงเขาสองคนนะคะนอกจากในนอกจากในละครแล้วอะตัวจริงนอกจอเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเบื้องหลังที่เราเห็นนะเนาะเขามีความเอื้อเฟื้อมีความน่ารัก มีความ โอ๊ยพูดไม่ถูกอะต้องดูกันเองจริงๆแล้วก็มีถ่าย moment ให้ดูใน story ต่างๆหรือที่อย่างพี่ว่ามันเป็นคู่ที่เข้ากันนะพี่คิงเนาะพี่ระบอสเนาะ
ผู้จัดฟินเองแล้วนะ
ครับ
ผู้จัดฟินแล้วหนึ่งที่เหลือของน้องๆสองคน
อ่าสองคนมามา
มาลูก
มา มาให้อยู่เลย
ยังไงครับในเรื่องของเราสองคนครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้แสดงเรื่องนี้ค่ะ เป็นถือว่าเป็นแบบความท้าทายใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แสดงเป็นแบบเป็นบทที่แบบว่าเห็นผีครั้งแรกด้วยก็ท้าทายมากเลย
ครับกรีนครับ
ครับผมก็สำหรับกรีนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ด้วยความที่ในเรื่องมันแปลกใหม่ แล้วก็ในบทเนี่ยก็ ให้เราเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยได้เห็นแบบทุกคนได้ลอง skill ใหม่ๆทุกคนเลยครับเรารู้สึกดีใจครับ
ฝากกันนิดนึงครับผมจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับก็มี
ให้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 สองคนฝาก
ครับผมก็ฝากผมกับผีในห้องด้วยนะครับผม Something in My Room ครับก็น่าจะได้ชมกันต้นปีนี้นะครับใช่ไหมครับ
ครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากนะครับแล้วก็ห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเพราะว่าเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลย
ครับ
มีคนหนึงคือพี่แทนนะคะนักแสดงตัวแทนนักแสดง
ครับ
ผู้ใหญ่ที่มาร่วมกับเราด้วยอ่าพี่แทนเป็นไงบ้างละครวาย
เอ่อเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับซีรีส์วายนะครับก็เล่นมาเกือบจะทุกบทบาทแล้วนะครับแล้วก็ เป็น มีความยินดีนะครับที่มาร่วมงานกับพี่คิงอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทีมงานกับพี่ก้องนะครับแล้วก็ได้มา แนะวิธีการหรือได้มาบอกน้องๆถึงเคล็ดลับเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆในเวลาเราถ่ายทำนะครับรู้สึกว่าเราเราสนุกกับงานนะครับแล้วก็ เอ่อฝากไว้ด้วยนะครับ ผมกับผีในห้องนะฮะซีรีส์วายนะครับเรื่องใหม่ของช่องสามนะครับ ผลงานแล้วก็ฝากติดตามน้องๆสองคนด้วยนะครับ ทั้งสามคนนะครับ แล้วก็ทีมงานของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ